สวัสดียามบ่ายๆค่ะทุกคนมาอยู่กับบุหงาพาเพลินอีกแล้วจ้า วันนี้บุหงาจะพาทุกคนมาดูโครงสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้ค่ะ กว้างมากๆเลย เดี๋ยวก่อนจะไปชมอย่าลืมกดติดตามแล้วก็สั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้บุหงาพาเพลินด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ โครงสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ งบประมาณณขณะนี้รวมช่างรวมอุปกรณ์นะคะ ทุกคนก็ 120,000 บาทนะคะ ก็บุหงาขอบคุณนะคะ คุณนารีเจ้าของบ้านด้วยเนาะที่ให้บุหงาได้มารีวิวให้ทุกคนชมในครั้งนี้ วันนี้จะมาบอกต้นทุนแต่ละส่วนกันเลยนะคะ พร้อมยังคะ พร้อมแล้วเราไปดูกันแต่ละจุดกันเลยค่ะ ค่ะก่อนอื่นบุหงาก็ต้องขอโทษทุกคนนะคะ ถ้าหากมีเสียงลมนะคะ ก็ต้องขอโทษทุกคนเป็นอย่างสูงเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ในแต่ละจุดนะคะ ทุกคนในส่วนของความกว้างนะคะ ทุกคน นะคะ ก็เริ่มตรงนี้เลยนะคะ ในส่วนของความกว้างนะคะ ฝั่งนี้ค่ะ กว้าง 3.8 ต่อล็อกนะคะ แบบนี้เลยนะคะ 3.82 ล็อกนะคะ จะเป็นขนาด7เมตร60 หรือ 7.6 นะคะ นั่นเองนะคะ ในด้านกว้าง แล้วในส่วนของด้านยาวค่ะ ทุกคนตรงไปนะคะ 3 ล็อกด้วยกันล็อกละ 4.8 นะคะ ทุกคน 4.8 นะคะ คูณ 3 นะคะ เท่ากับ 14.4 เมตรนะคะ ทุกคนหลังจากที่บุหงาได้วัดเรียบร้อยนะคะ ล็อกละ 4.8 เนาะ 4 ล็อกก็ 14.4 นะคะ ทุกคนด้านกว้างนะคะ 3.8 บวก 3.8 นะคะ ก็ได้ 7 นะคะ .6 นั่นเองนะคะ ทุกคนขนาดก็คือ 7.6 คูณ 14.4 นะคะ เดี๋ยวเราจะไปช้าๆ วันนี้พามาดูต้นทุนโครงสร้างเลยนะคะ ทุกคน หลังนี้จะเป็นการเทคานนะคะ ลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของการเทคานจะเป็นคานลอยนะคะ ทุกคน นี้นะคะ คานลอยนะคะ จะมีขนาดกว้างนะคะ 40 เซนติเมตรนะคะ ทุกคน ความสูง 40 เซนติเมตรนะคะ ก็จะเป็นการเทคานทุกทิศทางนะคะ หนาแน่นมากนะคะ แล้วก็มาดูต้นทุนแต่ละส่วนกันเลยนะคะ ในส่วนของเสาจะเป็นเสาหน้า 6 ค่ะทุกคน แบบนี้นะคะ เสาหน้า 6 ความสูงเสานะคะ 4 เมตรนะคะ ตกต้นละนะคะ 700 กว่าบาท หลังนี้จะมีอยู่ด้วยกันนะคะ โซนด้านหน้านะคะ 2 ต้นนะคะทุกคน แล้วก็ด้านหลังนะคะ ก็คือแต่ละแถวจะมี 3 ต้น 3 แถวก็ 3 3 เป็น 9 บวกด้านหน้า 2 เป็น 11 ต้นนะคะ ตกต้นละ 700 กว่า ตีซะว่าค่าเสา 10,000 บาทนะคะ ทุกคน หน้า 6 สูง 4 เมตร 10,000 บาทโดยประมาณนะคะ 11 ต้น โอเคค่ะ แล้วก็หลังนี้นะคะ งบณตอนนี้ค่าช่างนะคะ จ้างช่างบ้านเรานะคะ 17,000 บาทนะคะ ได้เนื้องานนี้นะคะ ค่าช่าง 17,000 บาท เดี๋ยวบุหงาจะไปช้าๆนะคะ ทุกคน แล้วก็ ในส่วนของ การจัดวางบ้านนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกคนไปตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากฝั่งด้านนี้นะคะ ทุกคนตรงนี้จะเป็นด้านในส่วนของระเบียงยื่นออกมานะคะ เท่ากับ 12 อิฐบล็อกนะคะ 1 อิฐบล็อกเท่ากับ 40 เซนติเมตรก็ 12 4 เป็น 48 นะคะ 4 เมตร 80 ด้านยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านกว้าง 3 เมตร 80 นะคะ ทุกคนโดยประมาณเนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็นระเบียงนะคะ ทุกคนก็จะเป็น 1 สเต็ปด้านหน้าลักษณะนี้นะคะ แบบนี้เนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวบ้านจะมีอยู่ด้วยกัน 4 ล็อกนะคะ ด้านนู้นนะคะ ทุกคน แต่ละล็อกก็จะเป็น 3 เมตร 80 คูณ ความยาว 4 เมตร 80 นะคะ ภายในเนาะ มีอยู่ด้วยกัน 4 ล็อกด้านในนะคะ เสาจะเป็นขนาดเดียวกันค่ะ สูง 4 เมตรนะคะ ทุกคน แล้วก็ ในส่วนของดั้งที่ต่อขึ้นค่ะ ทุกคน เท่าที่เห็นนั้นนะคะ ดั้งนะคะ ขออนุญาต <laughs> เอาสมุดชี้นะคะ ดั้งฝั่งนี้นะคะ จะสูงประมาณนะคะ ทุกคนชอบถามเนาะ เพราะว่าอะไร เราจะดูว่ามันมีความแบบ สโลปมากน้อยเพียงใด หลังนี้จะประมาณ 90 เซนนะคะ ทุกคน แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปในส่วนของภายในบ้านเนาะนะคะ หลังนี้นะคะ ด้านนี้นะ โครงสร้างจะเป็นโครงสร้างเหล็กนะคะ ทุกคนแบบนี้นะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของต้นทุนค่าเหล็กเดี๋ยวพาทุกคนเข้าร่มก่อนนะคะ ค่ะทุกคนเหล็กที่เห็นนั้นจะเป็นเหล็กกล่องกาวาไนท์นะคะก็จะเป็นขนาดนะคะ4นิ้วนะคะ3นิ้วนะคะทุกทิศทางนะคะในส่วนของดั้งนะคะเดี๋ยวบุหงาย้อนให้ทุกคนชมนะคะ ในส่วนของดั้งนะคะ ส่วนแรกนั้นจะประมาณ90ไล่ระดับลงมานะคะ 4.8 เมตรนะคะเสากลางก็จะไล่ระดับออโต้นะคะเสาสุดท้ายก็จะชนปลายเสาพอดีนะคะทุกคนลักษณะนี้เนาะ ในส่วนของ ต้นทุนค่าของนะคะทุกคนค่าเหล็กนะคะรวมทั้งบ้านเลยเนี่ย 30,000 กว่าบาทนะคะคุณนารีนะคะเจ้าของบ้านบอกว่าก็ใช้เกรดนะคะกลางๆนะคะทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับ เราเนี่ยใช้เกรดแบบไหนอย่างไรด้วยนะคะทุกคน ค่าช่างนะคะ ทั้งบ้านเลยนะคะตั้งแต่เริ่มในส่วนของเทคานอะไรต่างๆนะคะทุกคนทั้งนี้ทั้งนั้นไม่รวมถมดินนะคะทุกคนงบประมาณ120,000ตรงนี้นะคะไม่รวมถมดินนะคะ นี่นะคะ ค่าช่าง 17,000นะคะได้บ้านหลังกว้างนะคะ 7.6 คูณ 14.4 นะคะทุกคน อันนี้จะเป็นระเบียงด้านหน้าฝั่งนู้นจะเป็นถนนใหญ่นะคะ ในส่วนของ สันไทยค่ะทุกคน สันไทยนั้นคุณนารีบอกจะรวมในส่วนของครอบข้างนะคะเชิงชายด้วยนะคะในส่วนของท่อนบนนะคะจะประมาณ 28,000 บาทนะคะทุกคน นี่นะคะจะรวมครอบข้างด้านข้างนี้ด้วยนะคะ ครอบข้างด้านนี้นะคะแล้วก็ในส่วนของเชิงชายนะคะรวมอยู่ในงบ 28,000นะคะเมื่อกี้บุหงาบอกไปแล้วเนาะในส่วนของเสานะคะต้นละ700กว่าบาทนะคะ11ต้นก็ประมาณ 10,000นะคะ แบบนี้นะคะทุกคน ก็เดี๋ยวบุหงาจะพาทุกคนไปดูในส่วนของมุมด้านหลังด้านข้างบ้างนะคะแล้วก็ในส่วนของด้านว่าเป็นอย่างไรนะคะทุกคน นี่ค่ะทุกคนตอนนี้บุหงาถ่ายจากด้านหลังไปข้างหน้านะคะแต่ละส่วนที่ยื่นออกจากตัวบ้านจะประมาณนะคะ1 เมตรซ้ายขวาหน้าหลังนะคะจากมุมด้านหลังนะคะก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในส่วนของคานนะคะจะประมาณนะคะจะมีในส่วนของเทลอยนะคะฝั่งนี้เทลอยนะคะในส่วนกลางบ้านในส่วนด้านข้างจะเทลึกลงไปนะคะทุกคนคานลอยที่มองเห็นคือ40 เซนติเมตรนะคะโดยประมาณนะคะทุกคน เทคานเบ็ดเสร็จเดี๋ยวคอยดูอีกทีนึงนะคะจะขออนุญาตคุณนารีมาอัปเดตอีกทีนึงนะคะ กว้างมากค่ะทุกคนทุกท่านเดี๋ยวคุณนารีทำกี่ห้องอะไรยังไงเดี๋ยวบุหงาจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ชมอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวบุหงาจะพาไปดูอีกมุมนึงนะคะ ว่าในส่วนของดั้งเนี่ยประมาณไหนอย่างไรเผื่อเป็นไอเดียให้ทุกท่านว่าเอ๊ะถ้าเราทำดั้งสูง 90เนี่ยจะสวยไหมประมาณไหนนะคะ นี่นะคะทุกคนบุหงาอยู่ฝั่งขวาของบ้านนะคะ ทุกคน ลักษณะการ slope ของในส่วนของโมเดิร์นจะประมาณนี้นะคะ ด้วยขนาดความยาวต่อล็อก4เมตร80นะคะ จะได้ดั้งในส่วนของความ slope ประมาณนี้นะคะ ทุกคนเผื่อเป็นไอเดียให้ทุกท่านสำหรับว่าความยาวประมาณนี้นะคะ จะควร slope แค่ไหนนะคะ บางท่านอาจจะชอบสูงกว่าหรือต่ำกว่าก็เก็บไว้พิจารณาได้นะคะ ทุกคน ค่ะทุกคนเป็นยังไงบ้างคะ วันนี้บุหงาพามาดูในส่วนของโครงสร้างบ้านโมเดิร์น2 step อาจจะมีเสียงลมขอโทษขออภัยนะคะ ขออนุญาตสรุปให้ทุกคนชมนะคะ บ้านหลังนี้งบประมาณณขณะนี้นะคะ ขนาด บ้านนะคะ2 step โมเดิร์นนี้นะคะ งบประมาณ 120,000 บาทนะคะ ค่าช่าง 17,000 บาท ค่าเหล็กนะคะ 30,000 กว่า นะคะ แล้วก็ในส่วนของสันไทยอุปกรณ์ท่อนบนนะคะ ก็ประมาณ 28,000นะคะ ทุกคน แล้วก็ในส่วนของเสา 11 ต้น ต้นละ 700 กว่าบาทนะคะ ตีซะว่า 11 ต้นก็ประมาณ 10,000 พอดีพอดีนะคะ ตรงนี้ก็จะมีรวมค่าจุกจิกนู่นนี่นั่นนะคะ ก็รวมๆเบ็ดเสร็จนะคะ คือณตอนนี้เป็นโครงสร้าง 120,000 บาทนะคะ ทุกคน เป็นยังไงบ้างคะทุกคนนะคะ วันนี้บุหงาพามาดูไอเดียโครงสร้าง ถ้าหากชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วย วันนี้บุหงาก็ขออนุญาตขอตัวไปก่อนค่ะทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ